สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าชมรายการหุ้นวันละนิดกับผิงนะคะ วันนี้คือวันที่ ห้า ของเดือนสิงหาคมนะคะ เป็นวันศุกร์นะคะอ่างั้นเรามากดเข้าสู่โปรแกรม Homily เพื่อว่ามาดูตลาดวันนี้กันก่อนเลยเนาะอ่าโอเค ตอนนี้เราสามารถมาเห็นได้นะคะว่าตลาดเซ็ตวันนี้นะคะ เป็นแท่งแดงเนาะแท่งแดงคืออะไรเปิดสูงปิดต่ำเนาะอ่าเลยวันนี้นะคะก็มีลงมานิดนึงนะคะอ่าไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ตลาดเซ็ตวันนี้นะคะ มันสุดท้ายคือมาปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยหนึ่งจุดศูนย์เก้า นะคะอ่ะโอเค งั้นเราตอนนี้อย่าลืมนะคะว่าตลาดเซ็ตก็คืออ่ะยังเป็นริบบิ้นแดงอยู่เนาะอ่ะริบบิ้นแดงหมายถึงอะไร หมายถึงว่าแนวโน้มใหญ่ขาขึ้นริบบิ้นเขียวหมายถึงอะไร หมายถึงแนวโน้มใหญ่คือขาลงนะคะ เลยตอนนี้เขาแนวโน้มใหญ่ก็ยังขาลงเอ่อไม่ยังขาขึ้นอยู่เนาะเพราะว่าเป็นริบบิ้นแดงอ่ะแต่ว่าเราบอกว่าอ่ะที่ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ที่เป็นแท่งแดงเนาะแท่งแดงอันนี้คือเงินทุนไหลเข้านะคะทำให้ราคามีโอกาสขึ้นมากกว่า ส่วนแท่งเขียวเนาะเป็นเงินทุนไหลออกทำให้ราคามีโอกาสลงมากกว่า เลยตอนนี้นะคะมันเป็นแท่งแดงแล้ว แต่ว่าเมื่อวันเนาะคลิปของเมื่อวันนะคะ ผิงก็มีการพูดถึงแล้วนะว่าแท่งแดงเงินทุนไหลเข้าอ่ะมันมีการไอ้สั้นลงมาแล้วนะคะ เลยอ่ามีความหมายอะไรอ่ามันมีการสั้นลงมางั้นเราบอกว่าเขาก็จะมีโอกาสที่จะเกิดแท่งเขียวเงินทุนไหลออกได้ แล้ววันนี้นะคะเขาก็คือเอ๊ะเป็นสัญญาณที่ช่วยยืนยันแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันแท่งแดงสั้นลงมาอีกแล้ว เมื่อวันก็สั้นลงมา วันนี้ก็ยังสั้นลงมาอีกนะคะ งั้นสรุปว่ามันก็ยิ่งมีโอกาสนะคะ เยอะขึ้นที่จะเปลี่ยนเป็นแท่งเขียวเงินทุนไหลออกแล้ว อ่าเลยเราบอกว่าอ่าอาทิตย์หน้าเนาะอ่าลองอ่าที่บอกว่าลองสังเกตดูนะคะว่าตลาดเซ็ตมันอาจจะจะมีโอกาสที่จะมีการพักตัวหรือว่ามีการย่อตัวหรือเปล่าอ่าถ้าสมมติมันสามารถเปลี่ยนกลับมาที่เป็นแท่งเขียวเงินทุนไหลออกเนาะงั้นตลาดเซ็ตมันก็จะมีการพักตัวหรือว่าย่อตัวได้นะคะ แต่ว่าไม่ว่ายังไงเนาะห้ามให้มันหลุดริบบิ้นแดงนะคะอ่าถ้าสมมุติไม่หลุดเราก็ยังสบายใจได้ แต่ว่าถ้าสมมุติมันหลุดไปแล้วอ่าระวังจะเปลี่ยนกลับมาที่เป็นริบบิ้นเขียวงั้น มันก็จะมีโอกาสที่จะลงแล้วลงอีกลงแล้วลงอีกลงเรื่อยๆอีกแล้วนะคะอ่าเลยต้องห้ามให้มันหลุดริบบิ้นแดงกันนะคะ อ่าโอเค อันนี้คือสำหรับที่เป็นตลาดเซ็ตนะคะอ่า อ่างั้นเดี๋ยวเรามาศึกษาเรียนรู้ที่ด้วยหุ้นรายตัวกันเนาะงั้นสำหรับหุ้นรายตัวอ่าเรามาดูกันนะคะ ผิงเตือนไว้ก่อนนะคะว่าสำหรับเอ่อหุ้นทุกตัวที่ผิงพูดถึงในทุกคลิปเนาะอ่าผิงไม่แนะนำซื้อขายหุ้นผิงก็ไม่ป้ายหุ้นนะคะอ่าแล้วก็คือผิงเน้นสอนวิธีเล่นตามรายใหญ่นะคะ เพราะว่าบริษัท Homily เป็นบริษัทซอฟต์แวร์แล้วก็เป็นโรงเรียนที่สอนเล่นหุ้นที่เน้นสอนเล่นตามรายใหญ่เนาะอ่าเลยถ้าสมมติเราบอกว่าเราติดปัญหาอยู่ที่ว่าเอ๊ะจับจุดซื้อไม่มั่นใจหรือว่าไม่เป็นหรือว่าจับจุดขายที่ไม่อ่าไม่มั่นใจไม่เป็นเนาะอ่าสามารถมาศึกษาเรียนรู้กันนะคะว่าวิธีเล่นตามรายใหญ่อ่า ได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติเราสามารถมาเล่นตามรายใหญ่อะเราสามารถคือทำให้เรา จับจุดซื้อหรือว่าจับจุดขายอ่ะคือมั่นใจมากขึ้นได้เยอะจริงๆนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามารีบมาดูนะคะว่าตัวอย่างกราฟของวันนี้เนาะอ่าตัวแรกนะคะอ่าเป็น COM7 เนาะอ่าโอเคเรากลับมาที่เป็นโปรแกรม Homily เลยกดเข้าไปนะคะอ่าโอเค COM7 นะคะพิมพ์ชื่อหุ้นก่อนเนาะ อ่าพิมพ์เสร็จแล้วกด enter นะคะก็สามารถเปลี่ยนเป็นหน้ากราฟของหุ้นตัวนี้ได้เลยข้างบนตรงนี้มันมีรหัสหุ้นและชื่อหุ้นด้วยนะคะ งั้นตอนนี้เรามาลองดูกันเนาะสำหรับเอ่อ COM7 เขาก็มีการเพิ่งเกิดริบบิ้นแดงมาเนาะงั้นเราบอกว่าริบบิ้นเขียวเปลี่ยนเป็นริบบิ้นแดงคืออะไรริบบิ้นเขียวเปลี่ยนเป็นริบบิ้นแดงอ่ะปกติเราบอกว่ามันจะเป็นจุดเสือหุ้นต้นน้ำนะคะอ่าแต่ว่างั้นเมื่อกี้เนาะที่ผิงบอกว่าทำไมเราต้องมาเล่นตามรายใหญ่ล่ะอ่าทำไมเราบอกว่าเอ้เล่นตามรายใหญ่จะมีความมั่นใจมากขึ้นเนาะเลยลองดูนะคะอ่าถ้าสมมติตรงนี้เราบอกว่าเอ้เขามีการจับริบบิ้นเขียวเป็นริบบิ้นแดงเนาะที่จะอ่าที่หมายถึงว่าจากแนวโน้มขาลงอ่าริบบิ้นเขียว แล้วก็เปลี่ยนเป็นอ่า แนวโน้มขาขึ้นที่เป็นริบบิ้นแดงเนาะงั้นตรงนี้อ่ะเราบอกว่ามันเป็นจุดเสือหุ้นต้นน้ำงั้นถ้าสมมติเมื่อที่จุดเสือหุ้นต้นน้ำมันเกิดขึ้นจุดนี้เนาะอ้าวมันมีรายใหญ่ด้วยนะคะมา support กันด้วยอ่ะ เอ้ยเราก็จะอ่ารู้สึกว่าเอ้ยมันคือค่อนข้างมั่นใจได้เลยว่าเอ้ยมันมีรายใหญ่นะคะก็เหมือนแบบไหนเหมือนที่ก่อนหน้านี้เนาะลองดูนะคะถ้าสมมติมันมีรายใหญ่อ่ะเรามาลองดูกัน อ่ะถ้าสมมติมันมีมันมีรายใหญ่เข้ามาเยอะๆอ่ะเราบอกว่าอุ้ยอ่ะราคาหุ้นอ่ะมันก็จะขึ้นแบบสวยมากเลยถ้าสมมติเราได้ถือหุ้นแบบนี้มาอุ้ยกำไรอ่ะมันต้องคือได้อ่าค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเพราะว่าตรงนี้อ่ะเราบอกว่าเอ้ยตรงนี้จุดซื้อหุ้นต้นน้ำเนาะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อ่าอยู่ที่ประมาณอ่าประมาณเจ็ดบาทเนาะอ่าประมาณแถวแถวเจ็ดบาทนะคะงั้นพอมันมาถึงตรงนี้นะคะอ่าที่บอกว่าเออที่ที่แถวแถวนี้เนาะที่ที่แถวแถวนี้อ่ะที่มันมาถึงแถวแถวนี้ที่เกิดจุดขายเนาะจุดขายคืออะไรอ่าริบบิ้นแดงขาขึ้นเปลี่ยนเป็นริบบิ้นเขียวขาลงอันนี้เป็นจุดขายเลยถ้าสมมุติคืออ่าถือหุ้นอดทนถือหุ้นจนถึงที่มันมีการเกิดจุดขายอ่ะ อ่าประมาณเอ่อประมาณสิบสามบาทเนาะประมาณอยู่ที่สิบสามบาทเลยเราบอกว่ามันจากเจ็ดบาทขึ้นมาถึงสิบสามบาท อ่าก็บวกขึ้นมาห้าบาทใช่ไหมคะบวกขึ้นมาห้าบาทแล้วก็ทุนอ่าเป็นเจ็ดบาทตรงนี้คือตอนแรกเป็นเจ็ดบาทเนาะอ่าเราบอกว่าอุ๊ยห้าเอ่อหารเจ็ดนะคะมันก็เป็นอ่ามันอย่างน้อยอ่ะก็อ่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะกำไรที่ได้มาเนาะอ่างั้นเลยเราบอกว่าอุ๊ยทำไมต้องมาเล่นตามรายใหญ่เพราะว่ามันสามารถช่วยเราทำกำไรที่เป็นก้อนใหญ่ได้ง่ายนะคะอ่าไม่ใช่ว่าคือทุกครั้งอ่ะไปทำกำไรอ่าแบบเล็กๆน้อยๆนิดๆเดียวๆแบบนี้นะคะไม่พอนะคะอย่างนี้ถ้าสมมติเล็กๆน้อยๆอย่างนี้เออเราบอกว่าก็อาจจะคือแบบเออคือเป็น ค่าขนมเนาะก็ได้อยู่นะแต่ว่าถ้าสมมุติเราบอกว่าเราอยากจะคือเล่นอยากจะให้ผลเราโตขึ้นมาได้จริงๆเนาะอ่าเราต้องคือไอ้มาเล่นตามรายใหญ่มันผลเราอะถึงจะมีโอกาสที่แบบโตขึ้นแบบไวได้นะคะโตโตขึ้นแบบอ่าที่แบบเอ้โตขึ้นมาเรื่อยๆได้จริงๆเนาะอ่าโอเค อ่าเลยตรงนี้นะคะก็คือที่อ่าบอกว่าต้องมีอ่ารายใหญ่มาช่วยยืนยันกันเนาะเลยหลังจากนั้นนะคะอ่าเราบอกว่าเราก็แค่อดทนถือหุ้นจนถึงที่มันมีการเกิดจุดขายก็คือริบบิ้นแดงเปลี่ยนเป็นริบบิ้นเขียวเมื่อไหร่เราก็จะขายล็อกกำไรไว้เนาะแต่ว่าตอนนี้นะคะก็คือแท่งแดงเงินทุนไหลเข้าของเขาเนาะดูเหมือนมันก็มีการเอ๊ะสั้นลงมานิดนึงเลยอ่าก็คล้ายๆกันเป็นกรณีของตลาดเซ็ตนะเลยอาจจะต้องมีการระมัดระวังว่ามันอาจจะจะมีการเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นแท่งเขียวเงินทุนไหลออกงั้นถ้าสมมติมันเปลี่ยนเป็นแท่งเขียวเงินทุนไหลออกอ่ามันอาจจะจะมีพักตัวหรือว่าจะมีย่อตัวเนาะอ่าแต่ว่าถ้าแต่ว่าไม่ว่ายังไงอ่าเราบอกว่าห้ามให้มันหลุดริบบิ้นแดงเขาก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นกลับไปได้แหละนะคะ โอเคอันนี้คืออ่าเป็น COM7 นะคะงั้นถัดไปนะคะ KKP อ่าเรามาดู KKP เนาะเออ KKP คืออ่ายังไง KKP คือตรงนี้นะคะก็มีการเพิ่มเกิดอ่าริบบิ้นเขียวแบบเป็นริบบิ้นแดงก็คือจุดเสือหุ้นต้นน้ำเนาะเพิ่งเกิดขึ้นมานะคะแต่ว่าอืมเขาก็ยังไม่ได้มีรายใหญ่เข้ามาเลยเนาะอ่ายังไม่เห็นมีรายใหญ่เข้ามาอ่าแล้วก็เรามาลองดูนะคะอ่าเขาคือตอนนี้ไม่มีรายใหญ่เข้ามาแต่ว่าเขาเป็นริบบิ้นแดงแล้วเลยเราบอกว่าแนวโน้มใหญ่ของเขานะคะคือเป็นทางขาขึ้นอ่าแต่ว่าคือมันไม่มีรายใหญ่อ่ะอ่างั้นเราบอกว่าเอ้ยเขาคืออาจจะขึ้นได้แต่ว่าเราไม่สามารถแบบมั่นใจได้ว่าเอ้ยเขาสามารถมีโอกาสที่จะ เออขึ้นไปเรื่อยๆหรือว่าขึ้นไปยาวนานได้เนาะอ่างั้นเรามาลองดูว่านิสัยของเขาก่อนนะคะอ่าคือปกติอ่านิสัยของเขาเป็นแบบไหนนิสัยของเขาคืออ่าปกติเขาชอบแบบเกิดอ่าจุดเสือหุ้นต้นน้ำอ่าด้วยที่ยังไม่มีรายใหญ่อ่าแล้วก็คือรายใหญ่อ่ะมันจะอ่าเข้ามาทีหลังนะคะรายใหญ่มันจะเข้ามาทีหลังอ่าเลยสำหรับคือนิสัยหุ้นของเขาเป็นแบบนี้เนาะอ่างั้นเราบอกว่าคือตอนนี้อ่ะเขายังไม่มีรายใหญ่เข้ามานะคะแต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าเออทีหลังเขาไม่มีรายใหญ่เข้ามาเหมือนกันอ่าไม่ได้หมายถึงแบบนี้นะเพราะว่าดูจากนิสัยของเขาแล้วนะคะเขาอาจจะชอบแบบเอ๊ะเกิดจุดเสือมาก่อนแล้วก็หลังจากนั้นอ่าถึงจะมีรายใหญ่นะคะเข้ามานะคะอ่าเลยตรงนี้เนาะเราก็สามารถคือมาไอ้สังเกตติดตามไปดูด้วยว่าเอ๊ะหลังจากนั้นน่ะมันจะมีรายละเอียดเข้ามาเหมือนก่อนหน้านี้ไหมถ้าสมมติมันมีนะคะโอเคเราก็คืออดทนถือไปเรื่อยๆได้แต่ว่าถ้าสมมติมันไม่มีนะคะ อ่ะเราบอกว่าอ้าวถ้าสมมุติเขา เออที่ตรงนี้อ่ามันจากริบบิ้นแดงเปลี่ยนเป็นริบบิ้นเขียวที่เป็นจุดขายเกิดขึ้นแล้วงั้นเมื่อที่มันเกิดจุดขายที่เป็นริบบิ้นเขียวแล้วอ้าวยังด้านล่างอ่ะถ้าสมมติมันยังไม่มีรายใหญ่เข้ามาเนาะงั้นเราบอกว่าเราต้องขายไหมโอเคเราต้องขายแล้วนะคะอ่าเราก็ไม่ต้องอดทนโลแล้วนะคะอ่าเลยเราบอกว่าทำไมต้องมาติดตามดูรายใหญ่เพื่อว่าเราจะได้รู้ว่าเราควรอดทนถือหุ้นให้มันวิ่งกำไรต่อหรือว่าอ่าเราสามารถขายล็อกกำไรกำไรไว้แล้วนะคะจะได้ตัดสินใจกันถูกต้องนะคะอ่าแล้วก็มั่นใจด้วยอ่าเลยตรงนี้เนาะเลยลองสังเกตดูนะคะอ่างั้นตอนนี้นะคะคืออ่าแนวโน้มของเขาเป็นทางขาขึ้นริบบิ้นแดงแล้วเนาะอ่า โอเคอันนี้คือสำหรับ KKP ถัดไป RCL RCL ก็เหมือนกันเพิ่งเกิดริบบิ้นแดงมานะคะเพิ่งเกิดมาไม่กี่วันเอง สองสาม วันเองแต่ว่ามันรายใหญ่ของเขาก็ยังค่อนข้างน้อยอยู่เนาะเอ่อมีแดงรายใหญ่อ่ามีเงินทุนไหลเข้าอยู่นะคะเลยแบบนี้นะคะก็ยังไม่ได้ถือว่าแบบเออเขาจะ เออรายใหญ่คือแบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ งั้นเรามาลองดูกันนะคะโอ้โหก่อนหน้านี้เมื่อที่มันมีเอ่อมีเอ่อที่บอกว่าเมื่อก่อนที่มันจะขึ้นไปเรื่อยๆที่จะขึ้นเป็นยาวนานอ่ะอ่าเขาก็จะมีรายใหญ่ที่เข้ามาแบบค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ อ่าแต่ว่าหลังๆนี้อ่าหลังหลังจากนั้นอ่ะหลังจากช่วงนี้ไปเนาะอ่าหลังจากช่วงนี้อ่ะหลังจากช่วงนี้ไปเราบอกว่าเอาช่วงนี้ช่วงที่มันอ่าช่วงนี้อ่ะ อ่ามันมันก็มีรายใหญ่นะมันก็มีรายใหญ่แต่ว่ามันก็มีรายใหญ่แบบเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็คือส่วนมากคืออยู่ได้ไม่ค่อยนานเนาะรายใหญ่ที่ช่วงนี้เลยเมื่อที่ช่วงนี้มันมีรายใหญ่ไม่ค่อยเยอะแล้วก็อยู่ได้ไม่ค่อยนานนะคะเออเราก็เห็นได้เลยว่าเขาก็ขึ้นได้นะอ่าเขาก็มีช่วงที่ขึ้นได้แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถแบบเอ้ขึ้นแบบเรื่อยๆขึ้นแบบยาวนานเหมือนก่อนหน้านี้ได้อ่ะอ่าเลยเมื่อกี้ที่ผิงบอกว่าเอ๊ะทำไมเราต้องมาติดตามรายใหญ่เพื่อว่าเราจะได้คือแบบอ่ารู้ด้วยตัวเองว่าอุ๊ยเราควรอดทนถือหุ้นต่อหรือว่าอ่าเราควรขายหุ้นนะคะหรือว่าเราควรขายหุ้นอ่ะเลยถ้าสมมุติคือมันเป็นกรณีแบบนี้ที่มันมีรายใหญ่ไม่ค่อยเยอะโอเคเมื่อที่มันเกิดจุดขายงั้นเราก็ต้องขายอ่ะแต่ว่าถ้าสมมุติมันมีรายใหญ่เยอะๆใช่ไหมคะโอเคงั้นแม้แต่มันมีการเกิดอ่าที่บอกว่าเอ๊ะมีการย่อลงมาแรงหน่อยหรือว่าคืออ่ามันมีการเกิดริบบิ้นแดงมาหน่อยอ่าไม่ใช่ริบบิ้นเขียวอ่ามาบ้างนะคะเราก็อาจจะไม่ต้องขายไปหมดก็ได้นะคะอ่าเลยอันนี้ก็คือไม่เหมือนกันเนาะเราบอกว่าคือต้องดูรายใหญ่นะคะจะได้เอ๊ะตัดสินใจถูกว่าเราควรทำยังไงต่อนะคะ โอเคอันนี้คือ RCL นะคะเลยลองดูเนาะว่าไอ้ติดตามรายละเอียดดูเนาะว่ามันจะเป็นไงเป็นไงต่ออ่าถัดไป TAKUNI TAKUNI เออ TAKUNI ก็เพิ่งเกิดริบบิ้นแดงเหมือนกันเลย คลิปเมื่อวันเนาะผิงก็พูดถึงแล้วนะคะ ว่าช่วงเวลานี้หุ้นที่มันกำลังจะมานะคะ หุ้นหลายตัวมากเลยอ่านะคะ แต่ว่าคือเออผิงไม่แน่ใจเนาะว่านักลงทุนพี่ๆทุกคนอ่ะ คือตอนนี้นะคะที่ยังพักยังพักคือบอกว่าไม่ดูหุ้นหรือเปล่า ไม่ทำการบ้านหรือเปล่า ถ้าสมมุติเราบอกว่าคืออ้าวช่วงที่ตลาดไม่ดีเราไม่ศึกษาเราไม่เรียนรู้อ่ะอ่าเราไม่ทำการบ้านเยอะๆอ่ะงั้นตลาดเอ่อมันหุ้นจะมาเมื่อไหร่อ่ะเราก็จะไม่รู้เลยนะคะแล้วก็ถ้าสมมติเราไม่รู้เราก็ไม่สามารถไปเก็บที่ราคาถูกๆได้อ่างั้นเมื่อที่มันเออเราบอกว่าเมื่อที่คนอื่นนะคะไปเก็บที่ราคาถูกๆไปแล้วเมื่อที่มันจะวิ่งเนาะอ่ามันก็จะวิ่งทำกำไรได้สวยเลยแต่ว่าของเราล่ะเราก็จะเอ้ยเพิ่งมารู้เมื่อที่อ่าเมื่อที่คือไอ้คนส่วนอ่าคือทุกๆคนอ่ะอ่ามาเล่นกันอยู่ตอนนั้นอ่ะตอนนั้นราคาขึ้นไปสูงแล้วนะคะอ่าอยากจะทำกำไรเยอะอ่ะเออมันก็อาจจะคือแบบไม่ได้มีโอกาสเยอะขนาดนั้นแล้วอ่ะนะคะอ่าแล้วก็ตอนนั้นเราอาจจะเห็นราคาสูงก็ไม่กล้าเข้าไปอีกเนาะอ่าโอเคเลยสำหรับตรงนี้นะคะที่บอกว่าเออช่วงเวลาที่ตลาดไม่ดีอ่ะอย่าไปคิดว่าคืออ่ามันไม่มีโอกาสอ่ามันอาจจะไม่มีโอกาสในวันนี้แต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าไม่มีโอกาสในอนาคตไม่ได้หมายถึงว่าไม่มีโอกาสในพรุ่งนี้หรือว่าไม่มีโออ่าไม่ได้หมายถึงว่ามันไม่มีโอกาสในอ่าเดือนหน้าหรือว่าไม่ได้ไม่เอ่อหรือว่าไม่ได้หมายถึงว่ามันไม่มีโอกาสในอ่าที่บอกว่าในอนาคตนะคะเลยถ้าสมมติเราเป็นนักลงทุนเราต้องฝึกให้ตัวเองอะมองไกลๆมองอ่าระยะยาวให้หน่อยนะคะโอเคอันนี้คือสำหรับ TAKUNI เนาะเลยก็เหมือนกันแหละนะคะอ่าเพราะว่ามันจริงๆแล้วคือกราฟนะคะเออหรือว่าคือตัวอย่างกราฟที่ช่วงช่วงช่วง สองสาม วันนี้หรือว่าอาทิตย์ที่ผ่านมานี้ที่ดูมาเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกราฟที่แบบคล้ายๆกันเลยนะคะว่าที่เพิ่งเกิดริบบิ้นแดงมาเนาะริบบิ้นเขียวแบบริบบิ้นแดงอ่าแล้วก็คือเราก็แค่เช็คดูว่าอ้าวมันมีรายใหญ่หรือเปล่าอ่าแล้วก็หลังจากนั้นมันจะมีรายใหญ่ติดตามกราฟไปดูว่ามันจะมีรายใหญ่เข้ามาเรื่อยๆหรือเปล่านะคะอ่าแล้วก็หลังหลังจากนั้นไอ้มันจะมีการเกิดจุดขายเมื่อไหร่นะคะอันนี้ก็คือที่บอกว่าไอ้เป็นวิธีที่อ่าเราบอกว่าสำหรับการเล่นหุ้นอะที่ง่ายๆแหละนะคะโอเคอันนี้คือสำหรับ TAKUNI เนาะก็คล้ายๆกันนะคะเอ่องั้นสำหรับตรงนี้เนาะลองอ่าลองดูนะคะมันจะเป็นไงต่อนะอ่าโอเคอันนี้คือ TAKUNI ถัดไป เอส วี ที เอส วี ที ก็เพิ่งเกิดริบบิ้นแดงเกือบรู้สึกคือสิบตัวมีแปดตัวเก้าตัวที่เป็นที่เป็น pattern แบบนี้กันหมดเลยนะคะอ่าเลยอันนี้ก็ไม่มีอะไรที่ต้องอธิบายเยอะมากเกินไปแล้วเนาะอ่าเลยก็ตอนนี้ก็คืออ่าโอเคมันจากริบบิ้นเขียวเปลี่ยนเป็นริบบิ้นแดงแล้วเกิดจุดซื้อหุ้นต้นน้ำแล้วงั้นจุดซื้อหุ้นต้นน้ำเราก็แค่ดูว่ามันมีรายละเอียด support กันหรือเปล่าอ่าแล้วก็คือเรามาลองดูนะคะที่ตรงนี้อ่ะเขาจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้มีการทำ new low แล้วนะคะจุดต่ำไม่ได้ยก low แล้วตรงนี้นะคะไม่ได้ยก low แล้วอ่าเลยถ้าสมมุติมันไม่ได้ยก low นะคะ แล้วก็คืออ่าที่เงินทุนมีการยก high ด้วย อ่าแล้วก็หลังจากนั้นถ้าสมมติมันมีรายใหญ่เข้ามาได้นะ เขาก็คือบอกว่ามันค่อนข้างมีโอกาสที่จะเอ๊ะขึ้น ขึ้นต่อแล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปเรื่อยๆได้นะ ถ้าสมมติมันมีรายใหญ่เข้ามาเนาะอ่าแต่ว่าถ้าสมมติมันไม่มีนะคะอ่างั้นเราอย่าไปคือคิดว่า อุ้ยมันไม่ได้ทำ new low นะอ่าโอเคเก็บเลย มันถึงจุดที่ต่ำสุดแล้วอะไรแบบนี้อ่ะอย่าไปคิดแบบนี้นะคะอ่าเราบอกว่าเราต้องมาดูนะคะคือก่อนหน้านี้ผิงเคยเห็นหลายตัวแล้วนะคะ ว่าที่มันอ่าบอกว่าเขาไม่ได้ทำ new low เนาะอ่าแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็อ่า sideway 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 ต่องั้นหลังจากนั้นเราบอกว่าหุ้นมันเป็นไงต่อล่ะ หลังจากนั้นเขาก็คือเอ๊ะหลุดเราก็ทำ new low แล้วนะคะ อ่าแล้วก็หลุดหลุดที่จุดอ่าจุดจุดต่ำเก่าตรงนี้เลย แล้วก็คือหลังจากนั้นก็ลงไปเรื่อยๆแล้วก็ลงแรงด้วยนะอ่าแล้วก็คือทำไมล่ะ เราบอกว่ากรณีแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง เพราะว่ามันไม่มีรายใหญ่เข้ามา เราบอกว่าเออมันจะยืนได้ยังไง มันจะให้มันคือเอ๊ะกลับไปขึ้นได้ยังไง อ่าเราต้องคือมีคนนะคะอ่าเราถ้าสมมติเปรียบเทียบกันเนาะก็เหมือนแบบว่า มันต้องมีมีคนที่มี power อ่ะเออมี power จริงๆอ่ะเราก็มาอ่า เรียกว่าอะไรมามาลาดเขาขึ้นไปมาดึงเขาเข้าขึ้นไปอ่ะแต่ว่าคือถ้าสมมติคือไม่มีงั้นเขาจะวิ่งด้วยตัวเองได้หรอใช่ไหมคะอ่าเลยเราต้องมีการติดตามตัวว่าไอ้รายใหญ่มันมีหรือเปล่าเราจะได้รู้ว่ามันจะมีคนที่มี power อ่าเยอะๆมาตืนเขาไหมมามาแล่งเขาไหมมา อ่ามามา push เขาไหมใช่ไหมคะ โอเคอันนี้คือ เอส วี ที นะคะถัดไป SVOA นะคะเออ SVOA อ่ะอีกแล้วนะคะอ่ะ อีกแล้วเพิ่งเกิดริบบิ้นแดงมา อ่าเลยช่วงเวลานี้อุ้ยพลาดพลาดโอกาสที่เยอะๆขนาดนี้อ่ะพลาดโอกาสไม่ได้นะพลาดโอกาสแล้วเดี๋ยวอ่าเมื่อที่คนอื่นที่วิ่งทำกำไรเยอะแล้วแล้วก็เรามีแต่ว่ามานั่งมองว่าอุ้ยทำไมคนอื่นทำกำไรสวยจังทำกำไรเยอะจังเพราะว่าคนอื่นอ่าเมื่อที่เราอ่าบอกว่าคือ อารมณ์ไม่ดีเมื่อที่เราบอกว่าคือเอาไม่อยากดูหุ้นอ่าอยากจะพักไปก่อนอ่าหรือว่าคือไม่มีเวลาอะไรแบบนี้อ่ะตอนนั้นคนอื่นมันกำลังตั้งใจเรียนรู้อยู่กำลังพยายามทำการบ้านเยอะๆอยู่แต่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยงั้นเราบอกว่าเราจะหวังว่าตัวเองไปสู้กับคนอื่นได้ยังไงอ่าคนอื่นขยันขนาดนี้ใช่ไหมคะเลยถ้าสมมติเราอยากจะอ้าวสู้กับคนอื่นงั้นเราก็ต้องขยันอ่ามากกว่าคนอื่นคนอื่นศึกษาอ่าเรียนความรู้งั้นเราก็ต้องคืออ่าขยันกว่าคนอื่นอ่าให้ตัวเองที่มีความรู้มากกว่าคนอื่นงั้นเราถึงจะมีโอกาสที่จะชนะคนอื่นได้นะคะโอเคอันนี้คือ SVOA เนาะเลยอ่าเหมือนกันเลยดูรายใหญ่มีไหมอ่าแต่ว่าคือแนวโน้มในระยะสั้นของเขาคือเป็นขาขึ้นอยู่แล้วแหละเพราะว่าเป็นเเงินทุนไหลเข้าแต่ว่าก็แค่บอกว่าเอ๊ะมันไม่สามารถบอกชัดเจนตอนนี้เนาะตามจากปัจจุบันยังไม่สามารถบอกชัดเจนได้เลยว่าเอ๊ะเขาคือจะกลับมาจริงหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่มีรายใหญ่นะคะยังไม่เห็นมีรายใหญ่เข้ามาเลยเนาะโอเคอันนี้คือ SVOA ถัดไป APP อ่ะ APP อ่ะโอเคเพิ่งเกิดริบบิ้นแดงมาเหมือนกันอ่ะแต่ว่ายังไม่มีรายใหญ่เข้ามาเลยนะคะอ่ะเลยเรามาลองดูเนาะก่อนหน้านี้นะคะเมื่อที่มันเกิดริบบิ้นแดงนะคะเออเขาก็ยังไม่มีรายใหญ่เข้ามาเนาะ แล้วก็เขาก็มีการขึ้นได้เออช่วงสั้นๆอยู่เนาะอ่าแต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นแบบเออที่แบบ เออเรียกว่าอะไรที่แบบคือแบบเหมือนที่เมื่อกี้ที่กราฟที่เมื่อกี้ที่ดูเนาะอ่าที่อย่างเช่น RCL นะคะยกตัวอย่างอย่างเช่น RCL อ่าก่อนหน้านี้ที่มันขึ้นแบบเออเยอะมากเลยนะคะอ่าขึ้นแบบอุ้ย เรื่อยๆเลยอะนะคะแล้วก็ยาวนานด้วยเนาะอ่าแล้วก็ตรงนี้อ่าก็ก็คือเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีรายละเอียดคือมีไหมก็มีแต่ว่ามันไม่ค่อยเยอะมากแหละนะคะงั้นเรามาลองดูเนาะ อ่าถ้าสมมุติคืออ่าเราบอกว่าเอ๊ะตรงนี้มันมีรายละเอียดแค่นิดเดียวงั้นตรงนี้มันก็แค่ขึ้นได้แค่เท่านี้งั้นถ้าสมมุติเป็นช่วงแบบนี้มันมีรายละเอียดเยอะขนาดนี้อุ๊ยงั้นมันก็สามารถขึ้นได้ที่เยอะเท่านี้ อ่าแล้วก็ตรงนี้อ่าเห็นไหมคะมันก็ขึ้นได้แบบเยอะเท่านี้ อ่าเลยถ้าสมมติมันมีรายละเอียดเยอะๆอ่าเราก็จะยิ่งมีโอกาสที่จะเพิ่งทำกำไรได้เยอะๆนะคะ อ่าโอเคเลยตรงนี้ก็เหมือนกันเนาะที่บอกว่า อ่ะมันจะเป็นไงล่ะอ่ารายใหญ่จะเป็นแบบนี้หรือว่ารายใหญ่จะเป็นแบบนี้นะคะอ่าถ้าสมมติเราไม่ติดตามเราก็ไม่รู้ว่าเออเราก็ไม่รู้หรอกว่าสุดท้ายมันจะเป็นแบบนี้หรือว่าจะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคอันนี้คือสำหรับที่เป็น APP เนาะถัดไปนะคะเอ่อ SPVI นะคะ SPVI อ่ะโอเคเหมือนกันเลยอ่ะริบบิ้นเขียวเป็นริบบิ้นแดงอ่าแต่ว่ามันมีอะไรเข้ามาแล้วเนาะแต่ว่าราคาปิดของเขาก็ปิดที่ ห้าจุดสี่ ราคาปิดค่อนข้างห่างไกลกับริบบิ้นแดงนิดนึงแล้วนะเลยอาจจะต้องสังเกตด้วยว่าอ่าถ้าสมมติมันเริ่มห่างไกลแล้วอ่ามันอาจจะจะมีการย่อตัวหรือเปล่านะคะอ่ะโอเคงั้นตรงนี้นะคะเออรายใหญ่ของเขาเนาะดูเหมือนที่แบบไม่เยอะเท่าไหร่นะแล้วก็ดูนิสัยของเขาเลยอ่าหุ้นทุกตัวนะคะนิสัยไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะต้องต้องบอกว่าเออถ้าสมมติเราบอกว่าเอ้ยเราเออศึกษาเรียนรู้แล้วนะคะแล้วว่าถ้าสมมติเราบอกว่ามีหุ้นของตัวเอ่อหุ้นตัวไหนที่เราสนใจอ่ะอ่าหรือว่าหุ้นตัวไหนหรือว่ามีหุ้นตัวหุ้นไม่ว่าเป็นหุ้นที่เอ่อตัวอย่างกราฟวันนี้ที่พูดถึงหรือว่าไม่ใช่เป็นตัวอย่างกราฟที่วันนี้พูดถึงอ่ะเราบอกว่าไม่ว่ายังไงเราต้องมาทำการบ้านด้วยตัวเองเพื่อว่าอะไรเพื่อว่าเราจะได้มาเข้าใจว่าหุ้นตัวนี้อ่ะอ่ามันคือกรณีเป็นแบบไหนบ้างแล้วก็คือนิสัยของเขาเป็นแบบไหนบ้างอ่าแล้วก็หลังจากนั้นเอ้ยอ่าสไตล์ของเอ่อสไตล์การเล่นของตัวเองเป็นแบบไหนงั้นนิสัยหุ้นแบบนี้มันเข้ากับอ่ามันเหมาะกับไอ้สไตล์เล่นของตัวเองไหมนะคะก็คือมันต้องมีการทำการบ้านด้วยตัวเองอีกทีนึงเพื่อว่าหาหุ้นที่อ่ามันเหมาะกับตัวเองมาเล่นนะคะ อ่ะโอเค อันนี้ก็คือที่เป็น อ่าที่บอกว่ามันมีรายใหญ่มีรายใหญ่เนาะวันนี้นะคะ แต่ว่าคือก่อนหน้านี้เขาก็เคยเป็นนิสัยแบบนี้ที่อ่ามีรายใหญ่เข้ามาเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้เนาะเลยเราก็ต้องมีการระมัดระวังว่ามันจะเป็นนิสัยแบบนี้หรือเปล่า อ่าหรือว่ามันจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ต้องติดตามแหละ ไม่ติดตามก็ไม่รู้หรอกนะคะ โอเค อันนี้คือ เอส พี วี ไอ นะคะ ถัดไป เอ ไอ ที นะคะ ไอ ที เอ่อ ไอ ที คือเป็นริบบิ้นแดงเนาะ ริบบิ้นแดง เรามาดูกัน เอ้ย มีรายใหญ่ไหม มีนะคะ โอเค งั้นก็ตามที่สอนเลยนะคะ ว่า อ่า เราต้องทำยังไงล่ะ อ่า ต้องติดตาม แล้วก็ต้องดูนิสัยหุ้นของเขา ใช่ไหมคะ อ่า หุ้นหลายตัวที่มันตอนนี้ที่เพิ่งเกิดสัญญาณมา อ่า เพิ่งเกิดมาช่วงช่วงนี้เองเลยนะคะ โอเค ซี พี ดับเบิลยู นะคะ ซี พี ดับเบิลยู อ่า เหมือนกันเลย เพิ่งเกิดริบบิ้นแดงมา ริบบิ้นเขียวเป็นริบบิ้นแดง ยังไม่มีรายใหญ่ อ่า แล้วก็มีเงินทุนไหลเข้าแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีรายใหญ่เนาะ อ่า โอเค แล้วก็ถัดไป อันนี้คือ ซี พี ดับเบิลยู เนาะ ถัดไปคือ บี โอ แอล อ่า บี โอ แอล คือยังไงล่ะ อ้าว ยังไม่ได้เกิดริบบิ้นแดงนะคะ แต่ว่ามันมีรายใหญ่เข้ามาเล็กๆน้อยๆ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า แล้วก็เรายอดกราฟลงมาดูภาพใหญ่กัน อ่า ริบบิ้นเขียวมานานแล้ว ลงมานานแล้วเนาะ อ่า แล้วก็คือมันมีการเกิด divergence ด้วย อ่า นะคะ ลองดูนะคะ เอ่อ ที่ตรงนี้เห็นไหมคะ มันมีการยก high อ่า ที่เงินทุนเนาะยก high แต่ว่า เอ่อ ที่ราคาหุ้นมีการยก low อ่า แต่ว่ามันก็ยังไม่ อ่า ตอนนี้ก็มีรายใหญ่เข้ามาแล้วนะ อ่า เลยเราลองดูเนาะว่ามันจะเกิดริบบิ้นแดงได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็รายใหญ่นะคะ จริงๆแล้วต้องให้มันมากกว่านี้นะ อ่า โอเค อันนี้คือ บี โอ แอล นะคะ ถัดไป ดับเบิลยู ไอ ซี อี นะคะ ดับเบิลยู ไอ ซี อี อ้าว ก็เพิ่งเกิดริบบิ้นแดงมาเหมือนกันเนี่ย อ่า หุ้นหลายตัว เอ้ย จริงๆแล้ว เพิ่งสังเกตเลยว่า เออ ตัวอย่างกราฟของวันนี้นะคะ <laughs> เกือบทุกตัวนะคะ ที่เพิ่งเกิด อ่า ริบบิ้นแดงมาช่วง สองสาม วันนี้ หรือว่าอาทิตย์นี้เลยนะคะ อ่า แล้วก็มี อ่า รายใหญ่ไหม ไอ้มี แต่ว่าคือสีเขียวคนติดต่อก็ยังเยอะกว่าสีแดงรายใหญ่อยู่เนาะ อ่า เงินทุนไหลเข้านะคะ อ่า งั้นก็ตามที่วิธีที่สอนเมื่อกี้เลยนะคะ อ่า เราบอกว่าคือตัวอย่างกับทุกตัวที่วันนี้ที่ดูมานะคะ เป็นแพทเทิร์นเดียวกันเลย เราสามารถใช้วิธีนั้นมาดูกันได้เลยนะคะ โอเค อันนี้คือ ดับเบิลยู ไอ ซี อี เนาะ ถัดไป Sonic อ่า เรามาดูตัวอย่างกราฟสุดท้าย Sonic อ้าว Sonic ก็เพิ่งเกิดริบบิ้นแดงมาเกือบ อันนี้คือไม่ใช่เกือบทุกตัวแล้ว อันนี้คือทุกตัววันนี้จริงๆนะคะ ตัวอย่างกราฟทุกตัววันนี้จริงๆนะคะ อ้าว มีรายใหญ่ไหม อ่ะ มีเล็กน้อยมาก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คือนิสัยของเขาก่อนหน้านี้เป็นยังไง อ่ะ มีแค่นิดเดียว อ่ะ เคยเป็นนิสัยแบบนี้ อ่ะ เลยเราต้องระมัดระวัง เขาอาจจะจะเป็นนิสัยแบบนี้อีกไหม อ่ะ จะเป็นนิสัยแบบนี้อีกไหมนะคะ งั้นเรายอดกราฟลงมาดูนิดนึง อ่า มีการเกิด divergence ไหม ก็มีการเกิด divergence เหมือนกันนะคะ โอเค เลย อ่ะ หมายถึงยังไง หมายถึงว่าติดตามเหมือนกัน นะคะโอเคงั้นสำหรับคือบอกว่าช่วงเวลานี้เนาะอ่าถ้าสมมุติคือเอ่อเราบอกว่าคือรู้สึกว่าทำการบ้านอ่ะไม่ยากอ่าแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราบอกว่าทำการบ้านนะคะมันมีวิธีที่ช่วยเราทำการบ้านแบบง่ายๆอ่ามันมีวิธีที่ช่วยเราแบบไอ้จับหาจุดซื้อจุดขายที่ง่ายๆแล้วก็มั่นใจด้วยนะคะมันอาจจะไม่ได้ยากเท่าที่เราคิดอ่าถ้าสมมติเรารู้สึกว่าอุ๊ยเราเล่นหุ้นเราเราก็เล่นหุ้นมาสักพักหนึ่งแล้วหรือว่าเล่นหุ้นมานานแล้วแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าจับจุดซื้อจุดขายอ่ะไม่ค่อย ยังยังจับไม่ค่อยเป็นหรือว่ายังจับแบบไม่ค่อยมั่นใจไม่ค่อยแม่นเลยอ่ะอ่ะโอเคงั้นไม่เป็นไรเนาะอ่ะลองเอ๊ะอ่าทักผิงมาสอบถามเพิ่มเติมก็ได้นะคะสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมก็ได้เนาะ อ่ะงั้นสำหรับการสอนวันนี้นะคะก็ประมาณแค่เท่านี้ก่อนเนาะอ่าถ้าสมมุติคือเอ่อที่อ่ะโอเคเริ่มแล้วนะคะที่บอกว่าไอ้พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ที่เป็นบ่ายสองถึงบ่ายสี่โมงนะคะผิงมีเอ่อสอนสัมมนาฟรีเนาะอ่าที่อ่าเรียนออนไลน์เรียนผ่านอ่าเรียนฟรีอ่าผ่านซูมเลยนะคะอ่าเลยถ้าสมมุติมีพี่ๆท่านไหนนะคะที่สนใจที่อยากจะคือเอ๊ะอ่าอยากจะลองเรียนดูอ่านะคะอ่าก็สามารถคือสแกน คิว อาร์ code เนาะแล้วก็มาแจ้งชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะมาจองเรียนได้เนาะอ่าอันนี้คือจำกัดอ่าร้อยท่านเท่านั้นนะคะโอเคแล้วก็คือหัวข้อพรุ่งนี้ที่เรียนไว้เนาะอ่าก็คือเล่นหุ้นยังไงให้มันคุ้มค่าอ่าเพราะว่าเราต้องเข้าใจเนาะถ้าสมมติเราเล่นหุ้นไม่มันไม่คุ้มค่านะคะผลอ่ะอยากโตขึ้นนะคะมันก็จะคงยากนะคะอ่าเลยเราเล่นหุ้นอ่ะยังไงให้มันคุ้มค่าแล้วก็ผลโตขึ้นไวขึ้นได้นะคะ อ่าโอเคงั้นวันนี้นะคะแบบมันแค่เท่านี้ก่อนเนาะถ้าสมมติพี่ๆทุกคนที่อยากจะเอ่อบอกว่าจองเรียนนะคะหรือว่าทดลองเรียนอ่าเรียนฟรีอ่าหรือว่าถ้าสมมติคือบอกว่าเอ๊ะอ่าสนใจที่อยากจะใช้โปรแกรม Homily นะคะมาช่วยเราจัดจังหวัดซื้อขายง่ายๆนะคะอ่าก็สามารถติดต่อผิงมาได้เลยนะคะสามารถทักไลน์นะคะหรือว่าเอ่อโทรมาได้หมดเลยนะคะอ่าหรือว่าถ้าสมมุติคือบอกว่าเอ๊ะเอ่อมีอะไรที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะคุยกับผิงเนาะก็สามารถติดต่อผิงได้เหมือนกันนะคะอ่างั้นอ่าวันนี้นะคะประมาณแค่เท่านี้ก่อนเนาะอ่าขอให้พี่ๆนักลงทุนทุกท่านนะคะสามารถรวยๆเฮงๆผดเขียวๆเลยนะคะทำกำไรเยอะๆเลยนะคะอ่าวันนี้ก็แค่นี้ก่อนเลยนะคะไว้เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ